ดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ว่าตัวนี้ จะเอา concept การร่อนของตัวที่ขึ้นดี ไป applie กับอีกตัวหนึ่ง พอไปลองปรากฏว่า ไม่ขึ้นใช้ไม่ได้ คำว่าไม่ขึ้นในที่นี้ก็คือ มันน่าจะเบา มันน่าจะหนักท้ายเกิน เลยว่าวเลยเป็นลักษณะเบาหัว คืออีกอย่างหนึ่งก็คือ มันมีองค์ประกอบอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหลายอย่าง ไม่ใช่ว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเล้งของความเป็นไปได้ของระยะการร่อนเนี่ย มันกว้างเกินไป เช่นเราปรับตรงนี้ปรับลงมาต่ำสุดตรงนี้ มันก็ร่อนได้ ปรับมาตรงนี้ ดูแล้วดูเมาส์ไป ปรับมาตรงนี้มันก็ร่อนได้ ปรับมาตรงนี้มันก็ร่อนได้ เพราะฉะนั้นจะไปถือไอ้ตัว นัยยะสำคัญว่าการร่อน เป็นสมดุลแบบนี้ไม่น่าจะถูก ไม่น่าจะถูก ก็เลย ปรับไปปรับมา ก็เลยลอง หักไม้นี้ออกประมาณครึ่งหนึ่ง ด้านละครึ่งแล้วเอาขึ้นมาไว้ประมาณนี้ แล้วลองทดสอบดู วิ่งปรากฏว่าว่าวขึ้นลำตัวตรงแล้ว แต่ว่ามันไม่มีลม มันเลยลง น่าจะเริ่มจับประเด็นได้แล้วล่ะ หักตัวนี้ออก หักนี้ออกแล้วเอาขึ้นมาไว้ประมาณ นี้ ว่าวก็เริ่มขึ้นแล้ว สามารถที่จะ เวลาไม่มีลมสามารถที่จะดึงเชือกได้ไม่ให้มันลง แต่ว่าข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือ ว่าวตัวนี้ค่อนข้างที่จะปีกแข็งแล้วก็ติดลมยาก พอติดลมยาก มันก็เลยต้องใช้ลมแรง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ การติดของผ้าตรงนี้มันตึงเกินไป เมื่อตึงเกินไปลมเข้ามาปะทะ ออกว่าวก็เลยไม่นิ่ง เมื่อเปรียบเทียบกับ ผ้าตรงนี้ที่มันหย่อนๆแล้วมันจะอุ้มลม พอมันอุ้มลมมันก็จะนุ่มนวลขึ้น แต่ว่าอันนี้มันจะไม่นุ่มมันจะไม่นิ่ง ครั้งต่อไปไม่ควรที่จะติดผ้าตึงเกินไปนะครับ โอเคประมาณนี้เดี๋ยว หลังจากปรับตรงนี้ว่าไว้รู้จุดสมดุลมันแล้ว น่าจะต้องรอลมสักระยะหนึ่ง เราไปลองใหม่ ก็น่าจะขึ้นครับ ประมาณนี้